ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคา พอได้สนพอได้อยู่
แล้วเรียบร้อย แต่ว่าเขาบ่เขานี่ก็แล้วแต่นะคะ บางเทื่อบางที่ส่วนมากค่ะ เขาหลายกว่านะคะ งวดก่อนก็มา 2 กับ 7 เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ 20 และ 52 ของเสี่ยจวนมา 6 กับมา 7 ของเสี่ยจวนมา 6 กับ 7 เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ของแม่ครูมา 5 กับ 0 หรือว่าจะจับใส่กันก็ลองเบิ่งค่ะ เมื่อคืนแม่ครูฝัน ฝันเห็นคนตาย จับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้แล้วก็ฝันเห็นคนตาย หรือแม่นว่าเลขท้ายสูงแล้วเนาะค่ะ ก็บ่แน่ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ มา 5 กับมา 0 70 90 60 97 นะคะ ที่ไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้นางรำมาจักคน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มา 10 นางรำมา 10 คนนะคะ พ่อหำเพิ่นมีรางวัลให้คนละ 300 นางรำผู้ใดรำบ่สวยตัดออก บัดนี้เตรียมตัวนะคะ รำถวายปู่ค่ะ ท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับปู่กุเวรของเฮานะคะ พร้อมกับปู่อนันตนาคราชทุกพระองค์ค่ะ รำถวายแล้วจึงไปหอบุรีพุ้นล่ะ เว้าจักหน่อยก็ได้ บ่ได้ฟังว่าซั่น
มหาเทพเจ้านามชื่อเวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวรนามเขา ครองสวรรค์เมืองฟ้าชั้นจตุมเมืองแมน แดนดินอันล้ำค่า ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั้นลื่นล้น สัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง บัดนี้ข้าสิขอกราบทูลองค์อ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ขอคำบูชาทาน จตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าทอนให้เหนือฟ้าศิวากร ว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ เทวบุตรอยู่ชั้นห้า เทวดาอยู่ชั้นสี่ ธรณีอยู่ชั้นใต้ ลูกขอไหว้ให้เบิ่งแยง คารวะองค์เทพไทยองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิถึงเมืองฟ้า หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ครองสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไทยเตือน อันว่าตนโตขาขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้าจงนำเข้าแม่นรักษา ปกปักคนวลามีนามว่าเวสสุวรรณ ขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง
จะแม่นดีเด้อปู่เด้อฝากให้ตะเวนไว้ ก็จะหมดยาขวางหมดเนาะปู่เนาะ เออแดดกระดอนเนาะเออ เนี่ยก่อน ใช่
ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตทันใดท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคน
แม่ครูฝันเห็นคนตาย ว่าเลข จะมา
องค์เท้าช่วยดลให้ลูกหลานมีกินประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทานช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตายลูกขอถวายองค์เทพไทยเทวาสักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ลูกขอมาบูชาไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลายบูชาเจ้าผู้ทุกข์ใหญ่เวสสุวรรณองค์คนไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชาเดนอ เจ้า ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกนี้ให้ผู้ขามีมั่งมี
แล้วฝัน เป็นโจทย์
ประทานทรัพย์สินเงินตรา จะลำถวายพวงมาลัยสักการะบูชาเทพไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณประทานทรัพย์สิน โอ้ยหนอ บัดนี้ข้าที่ขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮาน้องไทยไทยแม่สู้ขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาไปมนุษย์คนเนนอ เจ้า
ก็ได้ใส่เสียงามจ้ะ
ข้าพาวิวรลูกขอพรพระเวสสุวรรณช่วยดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญ จะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเท บัดนี้ข้าที่ขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เอานอกไปไตแม่ผู้ขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่พึ่งแม่นอยู่ทั้งบนชั้นฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนชั้นฟ้าลงมาใต้มนุษย์คนเดโน ข้าวิวรลูกขอพรพระเวสสุวรรณช่วยดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญ จะทำความดีตราบชั่วชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเท
คือบ่เอาไปโลด เอาบ่เป็นหยังเอาไปโลด
ผ่านไปบัดนี้
ให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คน
ลำถวายปู่อนันตนาคราชพร้อมกับวอนปู่ขอหวยนะคะ โอ้ บทให้อยู่ ปกติแดดยากตายต้นเช้า เอาบทเด้อปูเด้อ เด้อฝ่าแดด ลำถวายปู่อนันตนาคราช สุโกสนาคราชทุกหมู่เหล่า เป็นสักขีพยาน ว่าลูกหลานได้ร่วมกันเฮ็ดกันสร้าง ทางวัดวาอารามขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานขอประทานโชคลาภให้ลูกหลานสุผู้สุคนที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำ ค่ะมีหลายผลงานก่อนล่ำนะคะที่แม่ครู่ได้แต่งขึ้นมานะคะล่ำถวายปู่เวสสุวรรณพร้อมกับปู่อนันตะปู่นาโคของเฮานะคะ หลายก่อนล่ำพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองนะคะขอฝากไว้ค่ะหลายก่อนล่ำน้ำกัน
ก็ขอฝากไว้กับ FC ทุกท่านนะครับทางบ้านที่กำลังเบิ่งไลฟ์สดของยูทูบเบอร์อยู่ตอนนี้นะครับ
อนันตะศีสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้พึ่งพาย่ำบุญ ขอลำถวายท่านเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากกาวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผหู มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ของบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ้นคืออินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้ใบสีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหวงลูกว่าขอกราบฟ้อนถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีข้าขอให้พอนำคุณคำ ผู้ว่าใบสีผู้นี้บรรดาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบบรรทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแอนทั่ว ทุกแห่งใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้ความใหญ่ไพศาลลูกขอกราบรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายนวลเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังเทิงฟอ ผู้ว่าบายสีผู้นี้บรรดาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบบรรทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแอนทั่วทุกแห่งใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนอ่อน กายนวลเทพไทยกายทิพย์แฟนกายลูกขอรำถวายให้ผู้ฟังถึงโอ
สวยๆนะครับ
ค่ะผ่านไปนะคะสำหรับบทสวดปู่อนันตนาคราช ค่ะสายองค์ปู่พญานาคของเฮา วันนี้มาฟังวอนปู่ขอหวยนะคะก่อนมันสิแดดวันนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นบวชให้อยู่ปกติฮ้อนค่ะ แดดแต่มื้อเช้านี่เนาะค่ะ ปู่ระบายให้
ครับก็ถือว่า ปูเฮ็ดไปห่อนนะครับเป็นบางแดดให้ปูบดเลยครับ
ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่งแน่ สาธุ สาธุเด้อ หัวสิมาให้ปู่บอกแจ้งแจ้งโอ้ยแจ้งแจ้งสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว
ให้โชคให้หมานทุกคนเด้อ
เฮ้ย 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 เย่ออกแล้ว
เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอพรขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่วัดก็ตามแต่เข้ามาอีกแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนะปู่นะขอบ้านทางไทยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี
เดี๋ยว ราคาคุย มา งานแค่เพื่อนกับคนสาร
มีนามีบ้านมีร เอาไม้ทุกหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโลกที่อ่อนเพลียโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวันท่านเทวดาทุกเรา ขอวันท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพื่อแก้วให้ร่างบุญรักษาไต่ลุงฟ้าคนตลกตกไตลูกที่ลำถวายให้ปู่ช่วยทำดีอัญเชิญเทพเทวารวมมิตรอัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสู้หน่อ
เปิดขึ้น
ขอ
ไม่ต้องกดปุ่มนี้เด้อเลื่อนขึ้น 61069
วันท่านเทวาทุกเราขอวันท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเธอเจ้ามาวอนไหวบุญแห้ง
เลื่อนขึ้น ไม่ต้องไปกดปุ่มนี้ ไม่ต้องกดอันนี้อันนี้มันสถิติ
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที
เลื่อนขึ้น ไม่ต้องกด
จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่ถูกเก่าขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสั่งมนต์กันสั่งพระท่านให้เสริมทรงบารมีสั่งพระท่านให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้องต่อพระองค์ลูกน้อง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่ถูกเก่าขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสั่งมนต์กันสั่งพระท่านให้เสริมทรงบารมีสั่งพระท่านให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้องต่อพระองค์ลูกน้อง
ใครเนี่ยวิดีโองามๆนะ เออ
เลขกุญแจรถเสียบ่
ไอ้คนเรื่องกุญแจรถไปในรถนะ
เหรอโอ้ไอ้เพิ่นมาเฮ็ดให้
ก็เลยสร้างมันไปไหน
รถพระเอกหก เลขรถตัวใดก่อนค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ครับปัจจัยใช้บริการไหม
8640 640ครับ
เฮ้ย
8640
อาจจะตัวนะครับ
ค่ะ เพิ่นลืมกุญแจไว้ในรถคันนี้8640แม่นบ่พ่อ
ครับผม
เอาบ่แม่นสิแม่นเลยสิ40ฝันว่าคนตายเขากำลังสิเอาใส่โลงขึ้น <laughs> ตายกับศูนย์ลงกับ4 40พอดีรถกับพอดีตายเพื่อนเพราะว่าบ่มีกุญแจ
ค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ 8640 ค่ะ
พอดีเพิ่นมาเพิ่นเอาสร้างมาเฮ็ดแล้วว่างั้นเนาะ
กุญแจกับเจ็ด
โอ้740เนาะได้มาสามตัวป่ะ7เนาะโอ้
ครับเอาผลงานเพลงอะไรครับ
อดีตรักกุหลาบแดงค่ะ อดีตรักกุหลาบแดงถึงรักต้องลืมเรียกว่ารักไม่ลืมผู้ชายก่อน
ค่ะคุณพ่อกบเนาะค่ะได้ลืมกุญแจไว้ค่ะ
เราจัดการทีมงานก่อนล่ำเราจะง่ายไปอัพซีรีส์นะคะ
8640 เนาะค่ะลองพินิจพิจารณาเบิ่งจะเป็นค่ากับข้าวกับน้ำ
ฝากไว้นะครับคุณพ่อ
เดี๋ยวก่อนที่นั้นเท่ากัน
หรือว่าเป็น หวยรัฐบาลค่ะอื่นเฮือนี่เนาะค่ะ 16 มิถุนายน 2568 ค่ะ
บ้านปูท่าก่อน บ้านปูท่าแล้วก็แจกแก้วบองเราจะไปอัพซีรีส์นะคะเนาะ
โอ้มีแก้วบอกมีลงท่านแก้วบอกที่ครับมัน
ค่ะแก้วบองว่า นั่งล่ำกันจะเอาเตียบให้เตียบอยู่
ครับผลงานเพลงนะครับอดีตรักกุหลาบแดงครับผม
เดือนกุมภา มาถึงแล้ว บ่ได้มีวี่แวว คนคนนั้น ที่อ้ายส่ง กุหลาบแดงยังมั่นคง ยังคิดถึงครั้งก่อนกี่ มาปีนี้ได้นั่งเสริม คิดถึงเขาก่อนกี่ เขาเคยห่วมสัญญากัน กุหลาบแดงคือพยาน สิฮักกัน บ่หมาย มั่งแต่เป็นอย่าง บอกคืน คง อดีตที่กลายเคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์ อายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลาย วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดิน หรือไม่เป็นห่วงผู้คอยอยู่นา กุหลาบแดงเหี่ยวเฉาคอยเจ้าคืนมา14 กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้น้องบอกเคยลืมสัญญากับพี่ใช่เอ๋ยใช่ตั้งแต่ปีกับพี่เคยมั่นคำควงอยากอยู่ร่วมคนหักสัญญาอยู่หัวหน้าน้ำกันบ่มีวันลืมได้14 กุมภาอยากมาเหมือนกัน แต่ไม่ว่างงานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงอ้ายให้แทนใจ น้องยังจำได้พี่ชายคนเดิม
ใจใช่เธอคิดทอดความหลังปีไก่ยังดูกุหลาบแดงที่มอบไปสู่คนนั้นบ่ลืม
รักน้องบ่ลืมลงยังรักมันคงด้วยสัจวาจา
จะได้พบน้องนางอีกครา14 กุมภาน้องจ๋าอย่าลืมหรือไปอยู่เมืองกรุงสูงส่งหรือเจ้าหลงแสงสีเมืองไกลไอ้คนนี้แอบคิดน้อยใจจะรู้บ้างไหมว่าใครอกตรม
ไอ้เอ๋ยยังจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้ไอ้อย่าคิดระแวงคิดถึงอย่างแห้งวันแห่งสอง เสียงคือเก่าเป็นสีเงาเงาคำเบาบ่เตือนใช่เอ๋ยใช่น้อง13/6ปีหน้าพบกัน
ไอ้หมดหัวใจเสียงจริงไม่มีผู้หญิงคนนั้นกลับมา เมื่อไรจะหวนกลับนาเมื่อไรจะหวนกลับนา14 กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้ที่กลับไปไว้หูว่าไอ้คอยอยู่เป็นจังไรก็สิฮักบ่สู่คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักคนเดิมกุหลาบอายยังหักคนเดิมคิดถึงตอนนอนนาเปิดห้องน้ำนั่งนอง สินางคอยรอคอยเจ้า
สี่สาวแดนเซอร์ครับเอวเป็นเอว สี่มาดาม ตัว
ผ่านไปนะคะ อดีตรักกุหลาบแดงขอฝากไว้นะคะคู่ขวัญสืบตำนาน แม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองกดเข้าไปเบิ่งใดนะคะเด้อขอฝากไว้ อัพวันนี้ มาฟัง ก่อนรับของอาจารย์สมจิตบ่อทองรักไม่ลืมนะคะเป็นผลงานที่อาจารย์สมจิตแต่งพร้อมกับถึงรักต้องลืมเป็นเพลงลองแก่กัน เอาไม่มีสอบแม่ครูเนาะ